เฮ้ย อีผี high speed ตามติดกูเป็นบัตรเครดิตเลย โอ้ย กูจะหนีมึงไงเนี่ย เฮ้ย เขาบอกว่าถ้าจะไม่ให้ผีเห็นต้องกลั้นหายใจ
มึงอยู่ไหน หายตัวเร็วยิ่งกว่าผีนะมึง อย่าให้กูเจอนะ เจอนะกูจะฟาด กูจะฟาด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 ไม่ยั้งเลย มึงอยู่ไหน
กูอยู่นี่ นี่มึงสาบานกับกูได้ไหม ว่ามึงไม่เห็นกูอะ
กูไม่เห็นมึง ใครบอกมึงว่ากั้นหายใจแล้วผีไม่เห็น
กูดูหนังจีน
นี่มันหนังไทย
โอ้ ย นี่มึงจะหลอกกูต่อไหมเนี่ย ถ้าหลอกกูกูไม่ไหวแล้วนะขาเกิดกูไม่มีแรงแล้ว กูขอตัวช่วย
มึงได้รับสิทธินั้นเดี๋ยวนี้
และแล้วกูก็มานั่งตรงนี้กับมึง
โอ้ย แม่งเก่งแต่หลอกกูนี่แหละมึงเป็นผีมึงเปิดประตูรถได้เปล่าล่ะ
กูเปิดได้
มึงเปิดไม่ได้
กูเปิดได้
มึงเปิดไม่ได้
เห็นไหมกูเปิดได้
กูก็ถีบมึงได้
แม่งถีบแม้กระทั่งผี
หมันไส้ตั้งแต่อำฟันกูแล้ว
เฮ้ยไม่ไหว เหนื่อยมือที่หายเดินมันก็แล้วกันกูเฮ้ย
ไอ้นั่นถีบไอ้นี่เหยียบ เจริญละกู
ไม่รู้
ยังไม่หมดแล้ววะเนี่ย
พี่เยิน พี่เยินรอผมด้วยพี่
โอ้ย
ไอ้เป๋มาดิเป๋จะเดินยังไงเล่า
นั่นไงกูว่าแล้ว
มันไม่ต้องเดินแล้วพี่พวกนั้นมันจับสวยไปแล้ว
ขึ้นรถแล้ว
แม่งเหยียบแช่
ไอ้สักบูมึงจะมาทำไม อุ้ย เติมน้ำมันก่อน
โอ้พี่อย่าไปเยอะแป๊บนะ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
ที่อยู่
ขอโทษครับไม่รู้มีคนอยู่ครับ คุ้นๆเว้ย เฮ้ย เฮ้ย คือ
ไง เห็นของกูถึงกับตะลึงเลยเหรอ
โอ้
ที่มึงเห็นนะแค่เสี้ยวเดียวของกูเท่านั้น
มาไวจริงนะเจ๊ พี่ยอนผีขี้ พี่ยอน พี่ยอด
มึงถีบพวกกูทำไม
ไอ้นั่นผัวมึงเหรอ
เขารู้แต่มึงแล้วมึงไม่รู้คนเดียว
ไม่ทันจริงๆว่ะขอใหม่อีกที
เขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วมีมึงไม่รู้อยู่คนเดียว รับสิ
รับได้ด้วยเหรอ
ได้สิ
ไม่เสียเวลามึงหลอกกูเหรอ
ไม่เป็นไรกูว่าง
งานน้อยจังนะ
ขอสายเมียกูหน่อย
ผัวมึงโทรมา
คนไหน
มันถามว่ามึงเป็นผัวคนไหนอ่ะ คุยกันเองแล้วกัน
ฮัลโหล
อีดำโอ้ยร้อยผัว
มึงคนที่เท่าไหร่
โอ้ยไม่เคยนับเลยใช่ไหม
พี่เอิร์ธเมื่อกี้ฉันไปเยี่ยวเจอผีขี้ อีเนี่ย มาไวจริงนะแม่คุณ
ไง จะตามมาดูอีกเสี้ยวของกูเหรอ
โอ้ยพอเถอะเสี้ยวเดียวก็เต็มตากูแล้ว
มึงคิดจะถีบกูเหรอ
ขนาดผัวมึงกูยังถีบได้แล้วมึงทำไมกูจะถีบไม่ได้ อ้าว เล พี่ขอโทษ
พี่เอิร์ธ ขอโทษแล้วมันหายไหม โอ้โห ถีบไม่โดนอามาด่าเลยนี่เต็มตีเลยไหมเนี่ย เป็นเพราะมึงคนเดียว
มึงฟังกูก่อนกูจะบอกกับมึงว่า เอาสตาเหมือนมึงเลยทีเดียวก็พอแล้ว
เฮ้ย งูผี ของจริงนี่หว่าเฮ้ย
เร็วเร็วไปเร็ว
ผีก็ขึ้นมา
เข้ามาเข้ามา
ไปพี่ไปเลย พี่ผีอยู่หลังพี่ไงพี่
ขึ้นมา
ขึ้นมาเลย
ไปด้วย
แม่ กูจะบอกว่า กูจะเอาโทรศัพท์มาคืนฮัลโหล
ตกลงกูคนที่เท่าไหร่ห้ามบอกมาสิ
นี่มึงยังอยู่เนี่ยมึงนึกดูดีๆมึงต่อใครมึงต่อใคร
ว่ามันไม่ตามมาแล้วล่ะ
ผีน่าจะตามมา
สวยไปไงบ้างไม่รู้นะพี่
เออ
พี่เหยินพี่เล่
อะไร
ผมมีเรื่องจะบอก
เรื่องอะไร
ผมไม่ได้เป็นตำรวจอะพี่
เออก็มึงใส่ชุดตำรวจอยู่ทุกวัน
เออ
คือผมไปสอบสัมภาษณ์แล้วผมสอบตกอะ หูผมอะดีนะพี่แต่คนสัมภาษณ์อะมันพูดเบา
ดูดิ ต้องมาอดตาหลับขับตานอน ดูไปมันก็น่ารักดีเหมือนกันนะ คิดถึงเย็นน้อยว่ะ กอดจูบลูบคำอยู่นั่นแหละ มึงเอาขาเหล็กไอ้เป๋มาแล้วมึงจะเดินได้ไงวะ
ผมช่วยมาได้แค่นี้พี่
มึงได้ยินกูด้วยเหรอ
บางครั้งก็ชัดครับ
พวกเราอะโดนมันล่ามามากแล้ว เราต้องเป็นฝ่ายล่ากลับบ้างแล้ว
จับพ่อมันเลย